ขออีกสักหนึ่งคลิปก่อนนอนนะคะ ขอให้เห็นหน้าแม่หมอแบบเต็มจอ เพราะว่าลูกชาย <laughs> นั่งเต็มโต๊ะแล้วนะคะ ก็เลยต้องขยับจอเข้ามาใกล้หน้าแม่หมอนิดนึงนะ คลิปส่งท้ายวันนี้นะคะ ขอเป็นพลังงานความรักความสัมพันธ์แล้วกันนะคะ ว่า ใน 7 วันนับจากนี้นะคะ คุณนะจะเจอกับเหตุการณ์ไหน Five of Cups นะคะ ทำไมอะทำไมยังเป็น Five of Cups อยู่ อุ๊ย The Moon อ่ะ อาจจะต้อง Oh my god โอเค Eight of Swords นะคะ ถ้าก่อนหน้านี้นะ ความรู้สึกที่มัน ถูกสูญเสียหรือความไม่ชัดเจนมันเกิดขึ้นแล้วนะคะ คุณจะได้คำตอบที่มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ หรือถ้ายังไม่ อันนี้ต้องน่ากลัวแล้วนะ ถ้าเกิดว่าก็แฮปปี้ดีอยู่อะไรเงี้ย แต่ก็คลุมเครือนะ ไม่รู้ว่าจริงๆเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ย คุณจะได้รู้ ความลับจะถูกเปิดเผย นะคะ แต่ถ้าว่าคุณเจอเหตุการณ์นี้แล้ว เหตุการณ์ที่แบบ มันเป็นความขุ่นมัวในใจ อะไรที่แบบมันค้างคาในใจคุณนะคะสำหรับคนที่เกิดขึ้นแล้วอ่ะ คุณจะตัดสินใจได้ ได้คำตอบที่ชัดเจนว่าจะเอายังไงอะไรเงี้ย สิ่งที่คุณเครียดนะคะ สิ่งที่ คุณแบบ โอ๊ย ร่วงนะคะ ได้คำตอบที่แบบทำให้คุณแบบ เดินหน้าต่อเลิศเชิดหยิ่งได้อะนะคะ และคำตอบนี้มันจะทำให้คุณดูสวยดูแพง อาจจะมีใคร มาขอโทษคุณ หรือว่าคุณจะรู้สึกว่าแล้วทำไมฉันต้องง้อด้วยเหรอ อะไรเงี้ย เออ ฉันไม่ทำอะไร ฉันอยู่ตรงนี้ฉันก็สวย เออ เธออยากจะกลับเข้ามาเธอก็ต้อง มาขอฉันสิอะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างนี้เลยนะคะ แต่ถ้าใครที่อุ้ยกลับมาแน่ๆแหละหกไม้เท้านะคะ แล้วก็หกเหรียญนะคะ เพราะว่าอะไรคะ บุญเยอะนะทำบุญเยอะ แล้วก็คุณคิดแต่สิ่งดีๆนะคะ แต่ถ้าความสัมพันธ์ที่เป็นรักทางไกลค่อนข้างยากนิดนึง แต่ดอดี้มีความรู้สึกว่ามันจะมีความเชื่อมโยงกัน ถ้ามันขาดจากกันไปก่อนหน้านี้ ถ้าใครคนเนี้ยที่คุณจะได้เจอหรือเขาจะวนกลับมา คนคนนี้มาด้วย เวรกรรมหรือเปล่า ไม่รู้อ่ะ มันอยู่ในห้วงของความน้อยอกน้อยใจอ่ะนะคะ พวกคุณมีโอกาสได้เจอกันนะ บางคนยังอยากมี choice ยังแบบ ยังอยากมีตัวเลือกอยู่ แต่ไม่กรรมของใครก็คนใดคนหนึ่งแหละที่ต้องมาเจอกันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ third party นะคะ โอเค ไม่เป็นไร ต้องสู้ เราทำดีอยู่แล้ว เราต้องทำดีต่อไป